สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะ เรามาอยู่กับ NCT
อาฮะใช่แล้ว
อือหือ
วันนี้ก็จะมาดู NCT 2018 กันเก่าหน่อยแต่ว่าประสิทธิภาพแน่นเพราะฉะนั้นก็อาจจะมาดูกันเพราะว่าจะมี
อืม
NCT 2020 มาเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะมาไล่ดูของเก่าก่อนว่าแบบเวอร์ชันที่เขาอยู่รวมกันเวอร์ชัน 18 คนเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม เป็นยังไง โอเค
มา
เรามาดูเลย
Black on Black
Performance version โอ้โห ยังเยอะอะ
18 คนอ่ะ
โอ้โห หูยังกับแมงมุม
เออเออเออ
โอ้ยชอบมุกเมนของกล้อง
กล้องอ๋อกล้อง
ชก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 น่ะ
อุ้ยคิดถึงโมเมนต์รวมกันเยอะๆอย่างนี้จังเลยแต่เดี๋ยวจะได้เห็นละหลังจากที่แบบกระจายไปตาม unit ต่างๆว้าว
ว่า
มาคือมาโอ้เต้นยับเชียวโอ้
โอ
What's up อ๋อ
้ โอ้
ว้าว
ชอบค่ะก็ค่อยเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
ขึ้นมาคนที่นอนอ่ะเหนื่อยนะ <laughs> ต้องใช้แรงแขนน่ะ
เออแล้วก็ต้องเกร็งขาเกร็งช่วงตัว
เออ โอ้
โอ
น้องน้อย
้ เนี่ยตอนนี้ยังปัจจุบันเนี่ยคือโตขึ้นแต่แค่2 ปีโตขึ้นเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆตอน้นี้ก็ยังดูมีความเด็กๆอยู่เลย
โอ โตไวอ่ะ
เนี่ยโอ้คนออกแบบท่าก็คือตายกูพูดเลย
น่ะ เยอะจัดอะเนาะ
เออ
เจโด
อ้าวเจโด โอ้โหแข็งแรง
โอ้
เต้นได้แข็งแรงมากนอนนโอ้
นี่ใครเนี่ยมองไม่ทัน
ยูตะใช่ไหม
อ๋อยูตะ
อ่าอ๋อ
หนูตีลังกาหมุน
นายหัวญี่ปุ่น
เนี่ยดนตรีโน่โน่เย้น้องโช
อ้าวลูคัส
น่ารักจังเลยลูก
สูงมาก
เออเด็กสมัยนี้เนาะถ้าสูงก็ชะลูดเลยอะ
โตโอ้ เนาะ
อุ้ยแล้วกูจะมองใครก่อนดี
เอาแชน
เขาจะให้ออกมาทุกคนไหมอ่ะ
เนาะ อ๋อ
ให้ซีนตรงกลางทุกคนไหม
โชว์เดี่ยวไปเลย
โอ้
โอ้โห เต้นดีจัง
จอนนี่อ่ะ เมื่อกี้ ไปไหนแล้วอ่ะจอนนี่ไปไหนแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไวมองไม่ทัน
โอ้ตายมองไม่ทัน
อ่ะ
ไปแล้ว
จบแล้ว
ไวแท้ แน่ถ่ายอะไรเนี่ย แน่คนนี้แจยอนนี่
อ่า อยากให้มีสัก5-6 นาที
ด้วยความที่แบบพยากรณ์เขาเยอะอะเนาะ
เออคนแน่นไง
อืม โอ
ดัง้นั้นการที่เราจะแบบเจาะจงให้เห็นทุกคนน่ะยากมาก
ยากเราก็ต้องใช้ตาสับปะรดของเราจ้องเข้าไปว่าอยู่ตรงไหนใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ แล้วยิ่งอันใหม่2020มีเพิ่มมาอีก2คน ก็คือถ้าจะหาแบบรวมยอด23นี่คือยากไปอีก
โอ้
แต่นี่ก็เชื่อว่าถ้าเป็นแฟนคลับก็คือก็สามารถอยู่ดี
เออใครเป็นเมนใครเขาก็จะตาเขาจะจุ๊บ่รู้เลยเหมือนมีเรดาร์อุ๊ยเมนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช 2018นี่ถือว่าผ่านมา2ปีก็ยังถือว่าอะ ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่อง
เออ เออดูไม่เก่านะ
เออ
ผ่านมา2 ปีก็ดูไม่เก่านะ
แต่สังเกตได้เลยนะว่าความเด็กๆต่างๆคือ
โต
แบบณปัจจุบันคือมีความโตขึ้นเยอะมากเลยนะ
เป็นหนุ่มมาก
เออ ก็คือแบบมีความแบบว่า
โดยเฉพาะ เออ
คือผ่านวัยเบญจพงศ์เอ้ยไม่ใช่คือผ่านแบบว่าช่วงอันนี้มาแล้วไง
ยัง ช่วงแตกเนื้อหนุ่มเสียงแตก
เออ ใช่ก็ดูมีความโตขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วนี่งั้นเดี๋ยวอันนี้2018ใช่ไหมครับก็เดี๋ยว เราจะมาดูเวอร์ชันที่เป็น2020เป็นบ้าง
อันนี้เราจะมาดู NCT 2020
อ่า
เป็น Year Party
เป็น Year Party กัน
จุ๊บ
จะมาดูสมาชิกใหม่ด้วย
เออ น้องใหม่
เนาะ
โน โอ้ยทรงผม มึงดูจามินดิ
หน้าผากไม่สวยแต่ก็คือตาย
โดยองโอ้ย
อ๋อหอ อ๋อ
นะ มึงกูเรียกชื่อไม่ทันเลยอ่ะ
วิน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 
<laughs> พอจ้องกล้องจับใครกูเรียกชื่อไม่ทันน่ะเมื่อกี้ใครละเนี่ยคุณ
เอาเมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณ
แชอิล มาร์ค
อ๋อวินวินมา
วินวีอันนี้คืออะไร
NCT 2020อ๋อนี่ไงน้องใหม่
อ๋อน้องใหม่ ชื่ออะไรนะ
ซองชาน
ซองชานอันนี้โชทาอะไรนะโชทาโร่เจมิน
อันนี้ อันนี้โชทาโร่ น้องเป็น Japanese
จะเป็นเนสเมื่อกี้จอนนี่กับโดยองอันนี้เจโน่อ่ะมันกูไม่ทันแล้วเดี๋ยวนะ
โดย
เหลินจิ้นเมื่อกี้อันเตน
อ่า รู้สึกดีจังเลยที่เห็นประชากรครบๆเนาะ
เออ อันนี้
ไม่เห็นรวมกันอย่างนี้นานมากแล้ว
เออ
จองอูเมื่อกี้
จง
ก็คือทรงนี้ก็คือถ้าหน้าผากไม่สวยก็คือตาย
เออ เจฮยอนไปยังวะ
ไปแล้วสิผมชมพูเมื่อกี้ไง
ไปแล้ว อะไร มึงก็กูบอกอยู่ว่าเยอะกูโม้นานๆเมื่อกี้ไงเมื่อกี้
ที่ เด่นเชียวนี่ไงเออ
อ่าหยางป่ะ
เฮนเดอรี่ เฮนเดอรี่เมื่อกี้เฮนเดอรี่
อะไรนะ กูไป
เยอะใช่ไหม
มึงเยอะอ่ะอ่ะเมื่อกี้หยางหยาง
เนี่ยอย่างเอออยู่นะ นี่ไงใช่อ๋อ
อ่ายูตา
สีผมก็คือกินขาดชนะทุกคน
เออเฉินเลอไปยัง
ไปแล้ว
โอ้โห my god
โอ้ประชากร
อ่า
เมื่อกี้จอนนี่
จอนนี่อ่ะเมื่อกี้เสี่ยวจิ้น
อ่า อ๋อนี่ไง
อ่า
ซอง
ซองชาน
ซองชาอันนี้โชทาโร่
โชทาโร่ โอ๊ยตาย
โอ้ยสวยนะ มีความไฮเทคนะ
เพนเดอรี่
เออ มึงทำไมหน้า หน้าเด็กทุกคนเลยอ่ะ
อาจีซอง ใครเนี่ยอ๋อเฉินเลอ
เออ
อ่า <laughs> มึงกูเรียกชื่อไม่ทันเลยมึงรู้ปะ
หลอนจิ้นไงเมื่อกี้
กูเรียกชื่อไม่ทันเลยนะรู้ปะ
นอโอหมุนตัวนะคุณนึกว่า The Face เมื่อกี้นะหมุนปุ๊บมันนะโอ้
Final Walk
โอ้โห
อือหือ
ตายห่าแล้วประชากร
มีเบอร์ติดไหมมีเบอร์ติดไหม
เนืองแน่นเหลือเกิน เอ้ย ถ้าเปิดประตูมาเจออย่างนี้นะเป็นลม
ตาย
กูเป็นลมก่อนเลยนะหนุ่มแรก จบแล้วว่าอ๋อมันสั้นๆไง
เอาเหมือนมาโชว์หน้า
มา
เหมือนมาโชว์หน้าให้ดู
นี่ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นการเปิดแบบเบาๆของปี 2020
เออ
ก็เดี๋ยวคาดว่าเพลงต่อๆมาที่จะออกมาของ NCT 2020 น่าจะบอกว่าทำให้แบบว้าวได้อย่างต่อเนื่อง
โอ้ยก็ ตื่นตาตื่นใจนะ แต่เรียกชื่อเหนื่อยมากเลย
ประชากรเยอะ
<laughs> ประชากรเยอะเรียกชื่อเหนื่อยมากเลยคนนี้จะเรียกชื่อยังไม่ทันเสร็จเลยตัดแป๊บไปอีกคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถือซะว่าเป็นการมาให้ดูแบบเป็นน้ำจิ้มก่อนตัดมานิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ไปดูแบบเต็มๆใน
เป็นน้ำจิ้ม
MV เพลงอะไรก็ว่ากันไป
จริง
ก็ถือซะว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่น้องโชทาโร่กับน้องซองชานเข้ามาสู่ครอบครัว
เออ
NCT นะครับก็
อืม
ปีนี้ก็ขอให้น้องแบบมีงานอีกเยอะๆมีเพลงออกมาให้แบบแฟนๆได้ชื่นชมกันต่อไป
ครอบครัวใหญ่มาก เออใช่ก็หวังว่าจะ มี MV ที่รวมทั้งหมดของทุกคน
อยากเห็น
ก็หวังคาดหวัง
เพราะว่ามันแบบคือไหนๆก็คือมารวมเป็นไปเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็อยากให้มีแบบเหมือนปี 2018 แบบเพลงเมื่อกี้ที่เราดูอะที่มันแบบ
เออเออ Black on Black
มันมีมารวมๆกันเยอะๆอย่างนั้นนะ
เออ
คือถึงแบบบางคนจะได้ซีนเยอะหรือซีนน้อยหรือแบบแทบจะไม่เห็นเลยแต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยให้เขามาทำงานร่วมกันน่ะให้เหมือนแบบคือมันเป็นการละลายพฤติกรรมกันแบบว่าเพราะว่าน้องใหม่เข้ามาเนี่ยยังอาจจะมีความแบบว่าไม่ชินกับพี่อะไรเงี้ยมันต้องมีการละลายพฤติกรรมเพื่อเหมือนกับว่าเพราะในอนาคตอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกันอยู่บ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือให้เขามาเจอกันดีกว่า
เออ เออ เคอะเขิน เออ
มาเต้นร่วมกันถึงจะแบบใครจะเด่นหรือไม่เด่นแต่ไม่เป็นไรแต่หมายความว่าให้เขามาอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยให้เขามาแบบได้เจอกันได้คุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมให้แต่ละคนแบบมีส่วนร่วมอืม ใช่
ถือว่าดี
ก็รอติดตามว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อน
วันนี้มาแบบเบาๆก่อนเนาะเดี๋ยวไว้รอ
เออ
MV ออกแล้วเดี๋ยวเรามาทำกัน
ใช่ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ